ก็สวัสดีพี่น้องนะครับโซเชียลทุกท่านนะครับ วันนี้ ก็สำหรับแนวทางนะครับ งวดวันที่1 ตุลานะครับ พี่น้องจะพาพี่น้องมาดูนะครับ เมื่อคืนนี้เป็นวันพระนะครับ เช้านี้นะครับ เรื่องเล่าเช้านี้นะครับ เป็น ความเชื่อส่วนตัวนะครับ ส่วนบุคคลนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ พี่น้องฝาก FC ทุกท่านนะครับ ผู้เข้ามาติดตามลุงของเก่านะครับ สามชัยนะครับ พี่น้อง ฝากกันไว้นะครับสำหรับแนวทางงวดต่อไปนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องฝาก FC ทุกท่านด้วยนะครับ คืนนี้ลุงก็ได้ขอสวดขอพรนะครับ กับปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ ที่ปู่นับถือนะครับ ก็ฝาก FC กันไว้นะครับ พี่น้อง ด้วยความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็ความเชื่อส่วนตัวนะครับ พี่น้องฝากกันไว้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันนะครับ พี่น้อง ครับนี่ก็เป็นตัวเลขนะครับที่เมื่อคืนนี้ ก็อยู่ในอ่างน้ำนี่นะครับ เป็นหยดน้ำตาเทียนนะครับ ที่ลุงขอพรปู่ก็ได้มานะครับ ปู่ให้มาแบบนี้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณกันในการรับชมพี่น้อง ฝาก FC ทุกท่านนะครับ ผู้เข้ามาติดตามนะครับ ลุงก็จะให้ดูกันเอาเองนะครับ ก็นี่ครับ นี่งวด วันที่1นะครับกยนะครับ ลุงให้ดูกันจัดๆนะครับ นี่ครับงวดวันที่16ที่ผ่านมานะครับ เป็นตัวเลขประมาณนี้ที่ตัดออกมาแล้วนะครับ ที่จริงแล้วก็เป็นต่อกันนะครับ ก็ลุงจับออกมาให้ดูนะครับ ปู่ให้พรขอลุงขอพรกับปู่นะครับ ก็ได้ประมาณนี้พอเลขออกแล้วลุงก็จะตัดให้นะครับ ตัดเป็นตัวให้พี่น้องดูนะครับเข้าหรือไม่อยู่ที่พี่น้องต้องใช้วิจารณญาณนะครับ ก็สำหรับลุงขอพรปู่ได้ประมาณนี้ก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับผู้เข้ามาติดตามนะครับ ก็สำหรับแนวทางแบ่งปันเท่านั้นนะครับ ศาสตร์ตัวเลขนะครับพี่น้องที่น่าจะเป็นหยดน้ำตาเทียนลุงของเก่านะครับ ก็ได้ประมาณนี้ฝาก FC นะครับผู้เข้ามาติดตามนะครับพี่น้อง ก็ได้ประมาณนี้นะครับเมื่อคืนนี้อาจจะไม่ชัดคลิปนี้นะครับ ตอนเช้าลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็แบ่งปันพี่น้องนะครับ FC ทุกท่านนะครับผู้ก็มาติดตามลุงนะครับ ก็สำหรับ ขอพรปู่นาคินและปู่พญานาคนะครับ ก็พญานาคเก้าเศียรนะครับ ของลุงของเก่านะครับ ฝากกันไว้ด้วยความเชื่อนะครับที่หน้าบ้านลุงเองนะครับ สามชัยนะครับอำเภอสามชัยนะครับพี่น้อง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับและส่วนตัวนะครับ ฝากพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผู้เข้ามาติดตามนะครับ ก็สำหรับแนวทางแบ่งปันนะครับพี่น้อง องค์ปู่นะครับ นี่คือปู่พญานาคนะครับปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ ด้วยความเชื่อส่วนตัวและส่วนบุคคลขอพรท่านด้วยกายวาจาจิตตังอหังวันทาองค์มหาลาโภ ปู่ศรีสุโธปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทา องค์มหาราชินีแม่ศรีปทุมมาวิสุทธิเทวาปูเชมิ ขอพรปู่เมื่อคืนนี้ก็ได้มานะครับ ก็สำหรับตัวเลขนะครับพี่น้อง นี่ครับ ก็เป็นองค์พญานาคครุฑนะครับ สามเศียรแล้วก็ นี่คือ งูหัวนาคนะครับ ฝาก FC กันไว้นะครับพี่น้องด้วยความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันนะครับพี่น้อง ก็ประหลัดขิกนะครับด้วยความเชื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ลุงก็นับถือนะครับฝาก FC กันไว้นะครับเพื่อเป็นแนวทาง ให้พี่น้องผู้เข้ามาติดตามนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็แนวทางแบ่งปันพี่น้อง ฝากกันไว้นะครับ ตัวเลขที่น่าจะเป็น ตัวไหนแบบไหนนะครับอย่างไรนะครับให้พี่น้องใช้ดุลพินิจนะครับโปรดใช้วิจารณญาณกัน ในคลิปนี้นะครับฝาก FC ทุกท่านนะครับหยดน้ำตาเทียนได้มาประมาณนี้ พี่น้องผู้ก็มาติดตามนะครับลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ นี่นะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับพี่น้องงวดที่ผ่านมานะครับเป็น875นะครับ ตัวเลขนะครับพี่น้องฝากกันไว้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางอันนี้งวดก่อนนู้นนะครับ ว่าวันที่1นะครับ ก็ตัวนี้เป็นงวดวันที่16นะครับกยนะครับ ก็แนวทางนะครับสำหรับ หวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมด้วยความเชื่อนะครับ เป็นส่วนบุคคลนะครับส่วนตัวด้วยนะครับพี่น้อง ไม่ให้งมงายนะครับ ฝาก FC กันไว้นะครับ พี่น้องผู้ก็มากดไลค์กดแชร์นะครับผู้มาใหม่กดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับ ลุงลงให้นะครับสำหรับเมื่อคืนวันพระนะครับลุงขอพรปู่นะครับ ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ ฝาก FC ทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับแนวทางนะครับแบ่งปันพี่น้องฝากกันไว้ ลุงลงให้นะครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณกัน ฝาก FC ทุกท่านนะครับผู้ก็มาติดตามนะครับ สำหรับแนวทางแบ่งปันนะครับพี่น้องฝากกันไว้นะครับ ให้พี่น้องจง มาติดตาม
เนี่ยเราจะใส่วัฒนธรรม
ฝาก FC ไว้นะครับ มาติดตามลุงลงให้นะครับเพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันเท่านั้นนะครับ ฝากกันไว้นะครับสำหรับวันนี้ เพื่อเป็นแนวทางนะครับให้พี่น้องผู้เข้ามาติดตามได้รับชมกัน ลงให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับฝาก FC ทุกท่านด้วยนะครับ ขอพรปู่ได้มาประมาณนี้นะครับ ให้พี่น้องนะครับจงโชคดีสำหรับงวดวันที่1กยนะครับ6 1ตคนะครับ งวดต่อไปนะครับวันที่1ตุลาคมนะครับ2563นะครับ ฝาก FC ทุกท่านนะครับผู้เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผู้เข้ามาใหม่ด้วยความเชื่อนะครับ ส่วนตัวนะครับพี่น้องฝาก FC ทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับแบ่งปันเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณกันนะครับ ด้วยความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ฝากกันไว้พี่น้องนะครับขอให้โชคดีสำหรับงวดต่อไปนี้นะครับ เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะครับ ฝาก FC ทุกท่านด้วยนะครับพี่น้อง ขอพรปู่ผู้ที่ได้ขอให้เป็นบุญก็แล้วกันนะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับ พรปู่กันแล้วขอพี่น้องจงโชคดีนะครับทุกท่านทุกคนก็แล้วกันนะครับ